ห่อนี้ อ๋อสตังรูค่ะทุกคนอ่ะโอเคสตังรูนิกเกิลนะคะอึบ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  เนี่ยค่ะสตังรู นิกเกิลนะคะอันนี้รับเหรียญละ8บาทนะคะทุกคนสตังรูจะมีทองแดงและกนิกเกิลนะคะรับในราคาเท่ากันค่ะเหรียญละ8บาทนะคะอันนี้เขาจะมี5สตางค์10สตางค์ค่ะสตังรูนะคะตังรู5ตังค์และ10ตังค์รับในราคาเท่ากันนะคะเหรียญละ8บาท จะเป็นทองแดง1สตางค์นะคะนิกเกิล5สตางค์ นิกเกิล10สตางค์รับเท่ากันค่ะเว้นเหรียญเงินนะคะเหรียญเงินก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็น นิกเกิลกับทองแดงรับเท่ากันนะคะสตังรูเหรียญละ8บาทค่ะตังรูเขาจะมี ใช้หลายรัชสมัยมากนะคะตั้งแต่ยุคก่อนๆเลยนะคะตั้งเริ่มมีเหรียญมาจนถึง ปลายรัชกาลที่8ต้นรัชกาลที่9เราก็ยังใช้อยู่นะคะเหรียญสตังรูอะค่ะใช้จนถึงสมัยรัชกาลที่9ใครถ้ารุ่นป้านาถอะ อายุประมาณป้านาถนะคะหลายคนคงเคยใช้นะคะป้านาถก็เคยใช้คุณยายเขาเอาใส่พวงเหน็บเอวไว้แบบนี้ค่ะใส่กับเข็มขัด คล้องกับเข็มขัดไว้นะคะ ใครหลายคนป้านาถเชื่อว่าคงจะทันถ้ารุ่นป้านาถนะคะแต่ถ้าเด็กรุ่นหลังอ่ะจะไม่รู้จัก แต่ป้านาถจะหาเข็มขัดให้ นี่ป้านาถจะเอาตัวอย่างให้ดูหลายคนจำได้เนาะแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ สมัยคุณยาย พอเราขอที่ท่านก็เหน็บแล้วก็ท่านก็แกะออกจากเข็มขัดแล้วก็เอาออกมาให้เรา เหรียญหนึ่ง เมื่อก่อนนะคะเอาตังรูเนี่ยไปซื้อของซื้อขนมนะคะมีทอนนะคะ สมัยป้านาถนะคะใช้ทันค่ะใครที่เกิดรุ่นเดียวกับป้านาถน่าจะใช้ทัน ตังรูเงิน ป้านาถรับซื้อ8บาทนะคะทุก